รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระบุด้วยนะคะว่านอกจากการค้าด้านต่างๆแล้วในเรื่องของพันธบัตรหุ้นกู้นะคะก็จะมีการหารือกันด้วยโดยรัฐบาลบาเรนก็พร้อมสนับสนุนเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยไม่ว่าเรื่องการเงินและการธนาคารโดยเฉพาะภาคเอกชนที่มีเงินลงทุนมหาศาลพร้อมที่จะลงทุนในประเทศไทยดังนั้นการเดินทางมาเยือนราชอาณาจักรบาเรนของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้จึงถือเป็นการเปิดโอกาสที่ดีในการขยายการค้าการลงทุนให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
นะฮะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรบาเรนก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของการเมืองนะครับก็มีการเปิดสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมานามาเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับตรงนี้ถ้าเกิดผมมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังมากยิ่งขึ้นละกันนะครับต้องดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับตอนท้ายรายการนะครับ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันที่การประชุมรัฐสภาในวันนี้นะครับอของ ขออภัยครับการประชุมคณะรัฐมนตรีที่รัฐสภาในวันนี้แล้วกันนะครับซึ่งมีการพูดในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้มีการเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับให้เห็นชอบในหลักการให้อาหารปรุงสำเร็จเป็นสินค้าควบคุมนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นี่เองนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมเนื่องจากนายกรัฐมนตรีนะครับติดภารกิจที่ราชอาณาจักรบาเรนและรัฐกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้มาประชุมที่รัฐสภานะครับซึ่งมีวาระสำคัญในการพิจารณาในวันนี้ก็คือกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เสนอคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบในหลักการให้อาหารปรุงสำเร็จเป็นสินค้าควบคุมเบื้องต้นก็จะมีการกำหนดรายการอาหารนะครับและก็ราคารวมไปถึงสถานที่จำหน่ายอีกครั้งภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนับจากที่ครม.อนุมัติเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทางด้านของกระทรวงคมนาคมก็ได้มีการเสนอการเจรจาจัดทำความตกลงด้านการบินกับคู่เจรจาอาเซียนและรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วรรคสองนะครับให้ที่ประชุมครม.พิจารณาเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดเสรีด้านการคมนาคมขนส่งภายใต้การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้นะครับก็มีการเสนอพิจารณาต่ออายุราชการให้กับนายกิติพงศ์กิตยาระขออภัยครับกิติพงศ์กิตยารักษ์นะครับปลัดกระทรวงยุติธรรมต่ออีกหนึ่งปีหลังจากที่นายกิติพงศ์นั้นจะดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรมครบ สี่ ปีในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เช่นกันนะครับเนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการบริหารงานในกระทรวงยุติธรรม นะครับนี่ก็เป็นผลของการประชุมครม.คร่าวๆนะครับ
ค่ะ ใช่เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงตรวจตลาดของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงกันบ้างนะคะซึ่งก่อนที่นายกยิ่งลักษณ์จะเยือนบาเรนอย่างเป็นทางการนั้นก็ได้มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีทั้งหกกระทรวงนะคะลงพื้นที่ สำรวจผลิตภัณฑ์แล้วก็การขายสินค้าต่างๆในตลาดต่างๆที่รัฐมนตรีของแต่ละกระทรวงนั้นดูแลอยู่นะคะซึ่งเขาก็แบ่งให้เป็นถึงหกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่นะคะก็คือคุณบุญทรงเตริยพิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายณัฐวุฒิใสเกลือค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสุกุมลคุณปลื้มนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพรัฐมนตรี ไอ ซี ที นั่นเองซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ออกมายืนยันเกี่ยวกับราคาสินค้าที่เริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะคะว่าได้มีการปรับตัวลดลงแล้วกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็พร้อมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีว่าจะให้ผู้รับผิดชอบนั้นดูหลักการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในสัปดาห์หน้าค่ะ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวถึงการลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าโดยเฉพาะสินค้าปรุงสำเร็จที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะยืนยันว่าราคาสินค้ามีราคาปกติส่วนราคาพืชผลที่มีการปรับขึ้นบ้างนั้นเป็นไปตามฤดูกาลแต่โดยรวมราคาสินค้าเริ่มปรับตัวลงแล้วนะคะสำหรับที่ประชาชนยังเชื่อว่าราคาแพงอยู่นั้นเป็นเรื่องของจิตวิทยาแล้ว นอกจากนี้นายบุญทรงยังระบุด้วยนะคะว่าไม่อยากให้นำเรื่องการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมาเป็นปัจจัยในการปรับราคาโดยตนเองก็ได้เสนอมาตรการต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อควบคุมราคาสินค้าปรุงสำเร็จสิบรายการนะคะอาทิข้าวไข่พะโล้ข้าวราดแกงหรือกับข้าวหนึ่งอย่างข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเป็นต้นนะคะ รวมถึงขอความร่วมมือจากร้านค้าขนาดเล็กให้ปรับลดราคาสินค้าลงด้วย ทั้งนี้ก็ขอให้ผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะให้ตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่อไป ส่วนสาเหตุที่ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีผลกระทบจากการปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มที่ผ่านมานะคะและจากปัญหาอุทกภัยด้วย นอกจากนี้ก็ยืนยันว่าประชาชนนั้นมั่นใจกับโครงการธงฟ้าที่รัฐบาลจัดขึ้นเพราะราคาสินค้านั้นถูกกว่าท้องตลาดถึงร้อยละยี่สิบและจะเร่งเปิดร้านค้าถูกใจให้เร็วที่สุดทั่วประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
นะครับขณะที่มันก็มีความคืบหน้านะครับของผลการประชุมครม.นะครับซึ่งทางด้านของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.นะครับวันนี้ถือว่าไม่ขัดข้องนะครับที่กระทรวงพาณิชย์นั้นจะเข้าไปดูแลนะครับราคาสินค้าอาหารสำเร็จรูปนะฮะโดยการนำสินค้าดังกล่าวเข้าไปอยู่ในรายการสินค้าควบคุมนะครับแต่ก็ได้มีการมอบหมายให้นายกิติรัตน์
ค่ะ
ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตลอดจนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับกลับไปกำหนดกรอบรายละเอียดของเมนูอาหารสำเร็จรูปนะครับว่ามีรายการใดบ้างและราคาแนะนำที่เหมาะสมกับต้นทุนที่แท้จริงนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรและให้นำกลับมาเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะซึ่งนายบุญทรงก็ได้บอกด้วยนะคะว่ายังไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้ชัดเจนว่าจะนำรายละเอียดดังกล่าวกลับมาเสนอทันการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกาญจนบุรีในปลายสัปดาห์นี้หรือไม่นะคะเพราะก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะอนุกรรมการกำกับดูแลอาหารสำเร็จรูปที่มีนายยันยงพวงราชปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานก็จะได้พิจารณาด้วยค่ะ
อืม นะครับอ่าฮะ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูนะครับบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยแล้วกันนะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการสั่งให้รัฐมนตรีหลายท่านนะครับลงพื้นที่ไปอย่างที่คุณชุติมาเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับให้ไปตรวจราคาสินค้าตามสถานที่ต่างๆนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณ
อืม ค่ะ
สิบนาฬิกานะครับของวันที่ สิบสามนะครับทางด้านของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบราคาสินค้าในจังหวัดปทุมธานีด้วยตนเองนะครับโดยจุดแรกนั้นนายบุญทรงได้ไปตรวจสอบราคาผักที่ตลาดกลางสี่มุมเมืองซึ่งเป็นตลาดค้าส่งผักแห่งใหญ่นะครับมีปริมาณจำหน่ายผักเนี่ยหมุนเวียนถึงวันละ สามพัน ถึง สี่พัน นะฮะตันนะครับไม่ใช่กิโลกรัมต่อวันนะครับ
อืมเป็นตันนะคะ
นะฮะโดยเจ้าหน้าที่ตลาดรายงานนะครับว่านายบุญทรงว่าผักใดเนี่ยมีราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเช่นคะน้ากะหล่ำปีผักกาดขาวนะครับเขาบอกว่ามีราคาที่สูงขึ้นนะครับเนื่องมาจากสภาพอากาศร้อนที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตเสียหายแล้วก็มีปริมาณที่ลดลง ขณะที่มะนาวนั้นก็มีราคามะนาวเริ่มมีการปรับลดลงนะครับจากขนาดกลางเนี่ยราคาลูกละหกบาทก็เหลือสามบาทส่วนที่ราคายังสูงอยู่นะครับก็คือถั่วฝักยาวตกกิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท จากนั้นนะครับนายบุญทรงได้ไปตรวจการจำหน่ายปลีกผักสดเนื้อสัตว์อาหารปรุงสำเร็จรูปรวมไปถึงเสื้อผ้าชุดนักเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมที่ตลาดรังสิตจังหวัดปทุมธานีซึ่งราคาขายปลีกผักสดและเนื้อหมูมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยและผักบางชนิดราคาทรงตัวส่วนชุดนักเรียนนะครับขยับขึ้นมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อชุดนะครับโดยนายบุญทรงนะครับบอกว่าการตรวจตลาดกลางสี่มุมเมืองศูนย์การค้าตลาดรังสิตนะครับบอกว่าที่ผ่านมานะครับตลาดสดรังสิตเนี่ยก็พบว่าพ่อค้ารับสินค้ามาจากตลาดสี่มุมเมืองทำให้ขายไม่สูงมากนะครับถั่วฝักยาวที่ตลาดรังสิตนั้นถือว่ามีราคาสูงกว่าราคาที่ตลาดสี่มุมเมืองเพียงแค่กิโลกรัมละสิบบาทเท่านั้นขณะที่ราคาเนื้อหมูและเนื้อไก่อยู่ในภาวะนะครับปกติถือว่าไม่สูงขึ้นนอกจากนั้นนายบุญทรงยังบอกอีกนะครับว่าจากการสำรวจร้านอาหารสำเร็จรูปก็พบว่าขายจานละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทแม่ค้าพ่อค้าขายราคานี้มากกว่า ยี่สิบ ปีก็เห็นว่ายังได้กำไรยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะครับก็เข้าใจว่าเมื่อซื้อวัตถุดิบมาราคาสูงก็ต้องปรับเพิ่มราคาบ้างแต่เมื่อวัตถุดิบเนี่ยมันมีราคาลดลงแล้วนะครับก็ควรเห็นใจผู้บริโภคและก็มีการปรับราคาลดลงเช่นกัน สำหรับชุดนักเรียนนะครับที่บางโรงเรียนตอนนี้เริ่มมีการเปิดเทอมไปแล้วนะคุณชุติมาและก็วันพุธนี้เนี่ย
อืม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ
นะฮะเขาบอกวันพุธนี้จะมีการเปิดเทอมใหญ่นะครับก็ต้องระวังเรื่องรถติดหน่อยแล้วกันอ่ะย้อนกลับมานะครับก็ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันนะครับว่าราคาชุดนักเรียนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังยังไม่ใช่สินค้าควบคุม
อา อืม
หากขยับราคาตามภาวะตลาดก็คงไม่มีการควบคุมแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าประชาชนนั้นคงไม่ได้รับความเดือดร้อนในวงกว้างก็จะต้องมีการดูรายละเอียดว่าที่ปรับขึ้นนั้นเพราะราคาค่าขนส่งหรือไม่อย่างไร หากปรับขึ้นเนื่องจากราคาพลังงานนะครับว่ากระทบเท่าไหร่ก็ต้องมีการตรวจสอบกันดูอีกครั้งการขึ้นราคานั้นต้องดูที่ข้อเท็จจริงนะครับว่ามีพื้นฐานอย่างไรค่าขนส่งนั้นทำให้ต้องมีการปรับขึ้นก็จะต้องดูถึงความสมเหตุสมผลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะส่วนทางด้านนางวัชรีวิมุกตายนนะคะอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยนะคะว่าในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นายบุญทรงเตริยาภิรมย์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเป็นประธานประชุมนะคะร่วมกับผู้ผลิตสินค้าหรือซัพพลายเออร์สำคัญกว่า สองร้อย รายเลยทีเดียวเพื่อขอความร่วมมือในการตรึงราคาสินค้าอีก สี่ เดือนนะคะเชื่อว่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตสินค้าเพราะผู้ผลิตยืนยันถึงการตรึงราคานะคะว่าจะได้ถึงในไตรมาสที่สามก็คือในช่วงของปลายปีนี้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีสต็อกสินค้าที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วก็อาจจะตรึงราคาได้ถึงสิ้นปีนี้หลังรัฐบาลเลื่อนปรับเพิ่มราคาพลังงานแล้วก็ออกมาตรการช่วยเหลือหลังปรับขึ้นแรงงานวันละสามร้อยบาทด้วยค่ะ นางวัชรีบอกด้วยนะคะว่านอกจากนี้การประชุมอนุกรรมการกำกับอาหารปรุงสำเร็จครั้งแรกก็จะมีการหารือข้ออ้างของอาคารหรือศูนย์อาหารในห้องนะคะว่าต้องจัดเก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะเป็นต้นทุนสำคัญต่อราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็จะประสานให้กับผู้ประกอบการทบทวนการปรับขึ้นราคาสินค้าด้วยนะคะส่วนที่พรรคประชาธิปัตย์ระบุนะคะว่าราคาชุดนักเรียนนั้นปรับตัวสูงขึ้นถึงสามเท่า